สวัสดีจ้า ดูใบ ใบสะระแหน่ ดูใบเขา ใบใหญ่มาก ยอดงามเชียว อีกหน่อยจะได้ถอนทิ้งแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะรกขึ้นเยอะแล้วอะ อย่างนี้เลย สะระแหน่กำลังขึ้นเยอะ ดูดิหน่อยนะ จะได้ถอนทิ้งแล้ว เพราะว่าเยอะ พาเลาะสวน กรีนเฮ้าส์เหมือนเดิม ฝนตกข้างนอก ฝนตกอีกแล้ว ตกทุกวัน ทุกวัน เมื่อกี้ถอนออก เอาดินที่หมักอะ ที่หมัก แล้วเอาต้นไอ้นั่นอะ หมักใบไม้เนาะ แล้วก็ต้นพวกต้นผักนี่แหละ ไปวางไปรวมกันให้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรย่อยสลาย ทีนี้เขามีเม็ดไง เขาขึ้นเต็มเลย กวางตุ้งมั่ง เคลมั่ง หรือไอ้แรดิชมั่ง ขึ้นเต็มเลยน่ะ ต้นกล้าเขาเราถอนทิ้ง เพราะว่ามันเยอะเกิน ปกคลุมผักตัวนี้ ตัวนี้เป็นผักกาดแก้ว ที่เราใส่ดูดิ เขาขึ้น พวกนี้เป็นผักกาดแก้ว กำลังขึ้น กำลังห่อ ผักกาดแก้วห่อเนาะ นี่เลย และตัวนี้ก็จะเป็น หันมาทางนี้ เนี่ย ตัวนี้เป็นซูกินี่ ตัวนี้เพิ่งจะย้ายออกเมื่อวาน ย้ายออกใส่กระถางใหญ่กว่าเก่า แต่ว่ามันยังเอาออกข้างนอกไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอากาศมันยังเย็นอยู่ ติดลบตอนกลางคืนอยู่ ยังเอาออกไม่ได้ แต่รู้สึกว่าต้นนี้เขาจะมีช่อดอกแล้วเนี่ย เขาเริ่มต่อยอดและเริ่มมีช่อดอกแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าต้นเขาอะ น้ำมันเยอะเนาะ มันก็ออกไปก็ไปเจออากาศหนาวติดลบอย่างเงี้ย ต้นเขาเป็นน้ำอยู่แล้ว ทีนี้ก็เป็นน้ำแข็งตาย เราก็เลยยังเอาออกไม่ได้ ปีนี้เราปลูกแค่นี้นะ มีแค่สามต้นเอง เห็นไหม มีสามต้น แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหมดหรือเปล่าสามต้นนี่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ดูแตง แตงก็โดน แตงเราปลูกหกต้น แตงเราปลูกในกรีนเฮาส์นี่แหละ เราไม่ออกข้างนอกปีนี้ แต่ว่าปลูก6ต้นเอาลงดินแล้ว ไอ้ตัวทากมากินไปต้นหนึ่งแล้วเหลืออยู่5ต้น ไม่รู้จะรอดหมดหรือเปล่า5ต้นนั่นน่ะ กินชนิดแบบ ถอนรากถอนโคนเลยนะ กัดเง่าเลยอะไรประมาณนั้นนะ นี่ ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วห่อ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่นะ อากาโชก อากาโชกเป็นต้นใหญ่ๆ แล้วก็มัน ก็กินดอกเขานั่นแหละ ดอกที่มันบอกไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแบบดอกบัวอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ลิเอาใบเขามากิน เอาใบ ก้านดอกเขาอะที่มันเป็นหัวใหญ่ๆเหมือนดอกบัวอย่างเงี้ย นี่อากาโชก กินไส้ในเขา นี่เลย นี่ก็ยังเอาออกไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า เหมือนเดิม อากาศหนาว รู้สึกว่าจะไม่ทนหนาว เพราะว่าปลูกปีที่แล้วก็ปลูกนะ แต่ยังไม่ได้กินเลย หนาวมาก่อนตาย เนี่ย อากาโชก ลองดูปีนี้ ถ้าปีนี้ไม่ได้กินก็คือไม่ปลูกอีกแล้ว เนี่ย ตัวนี้เลย จินจูฉ่าย จินจูฉ่ายเอาเข้ามากระถางเดียวนี่แหละ ที่จริงอะ ไม่เอาเข้าก็ได้ เพราะว่าข้างนอกก็รู้สึกว่าเขาไม่ตายนะเง่าเขา ยอดใบเขาตายอยู่แต่เง่าเขาไม่ตายเขากำลังแตกขึ้นอีกข้างนอกอะดูแล้ว เนี่ย จินจูฉ่ายกำลังขึ้นอีกแล้ว ตัวนี้ก็มา เนี่ยกำลังขึ้นแล้วนะ หน่อไม้ฝรั่งที่ซื้อมาปลูกเนาะ เพิ่งจะเห็น2หน่อ ตัวนี้เป็นกระถางใหม่เลย กระถางที่ซื้อมาปลูก เห็นเขาขึ้นแล้ว แต่ว่ามันมีหลายหน่ออยู่ มีหลายต้น มีหลายเง่าอยู่ แต่ยังไม่เห็นขึ้น ตัวนี้เลย เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเง่าใหม่นะอุ้ย ตัวนี้เป็นเง่าใหม่นะ ขึ้นสามหน่อแล้ว เนี่ยเง่าใหม่ ที่ซื้อมาปลูกกันเลย แต่ ตัวนี้เป็นตัวที่แม่ทิพย์ กล้าด้วยเม็ดของปีที่แล้ว เนี่ย พวกนี้ เป็นกล้าด้วยเม็ดของปีที่แล้วเนาะ นี่เลย หน่อไม้ฝรั่ง เรายังเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นอีกก่อน เราจะตัดต้นเก่าเขาออกเนาะ หันมาฝั่งนี้ นี่ก็หน่อไม้ฝรั่งเหมือนกันนะ หน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ไม่เอาออกข้างนอก เอาไว้ข้างในนี่แหละ เนี่ย นี่ต้นใหม่เขาขึ้นกำลังงามเชียว ก็นี่ก็ต้นเป็น ที่เราเอามาปลูกใหม่ เอามาแซมกันไป นี่ก็หน่อใหม่กำลังขึ้นนะ นี่ ไอ้พวกที่ขึ้นอย่างนี้นี่คือ เรา กล้าด้วยเม็ดของปีที่แล้วเนี่ย ที่ขึ้นอย่างนี้ ที่ขึ้นเป็นลำต้นแล้วเนี่ย ดูตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ดูดิ มีกระต้นเขา ต้นหน่อไม้ฝรั่ง ไอ้นี่ก็กล้าด้วยเม็ดเหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าเขาสมบูรณ์มากเลยต้นนี้ สองเง่านะเนี่ยสองต้น เขาสมบูรณ์มากเลย เนี่ยเราตัดตรงนี้ออกไงตัดต้นเก่าเขาออกต้นใหม่เขาก็ขึ้น ประมาณนี้เลย ผักสลัดกำลังขึ้นแล้ว รวมไปด้วยตังโอ ขึ้นช่าย รวมไปด้วยขึ้นช่ายตัวนี้ออกกัน ผักสลัดก็กำลังงาม สตรอเบอรี่ก็กำลังออกดอก ตรงนั้นเราเริ่มเก็บไปกินแล้วผักสลัดเนาะ ให้ขึ้นช่ายเขาขึ้น เนี่ยผักสลัดเหมือนกัน ข้างล่าง ก็เป็นผักสลัดแล้วก็ขึ้นช่ายเหมือนกัน ขึ้นช่ายเขาเริ่มขึ้นแล้วเราก็ต้องเก็บสลัดออก หันมาฝั่งนี้ ตัวนี้เป็น แครอท เราปลูกในกระถางก่อนเพราะว่าข้างนอกมันยังปลูกไม่ได้เนาะ เราก็เลยเอามาใส่กระถางก่อนเผื่อในกระถางมันได้กินก่อน เพราะว่าเขาอยู่ในกรีนเฮาส์เพราะว่าข้างนอกยังไม่ได้ปลูก ต้องรออากาศ แต่ในกรีนเฮาส์ มันจะได้กินก่อนว่างั้นเถอะถ้าปลูกของในกรีนเฮาส์อ่ะ เราก็เลยเอามาใส่กระถาง ตัวนี้ก็เป็นหอมกำลังขึ้นเหมือนกันหอมก็ หอมแบ่งที่เรากล้าด้วยเม็ดน่ะกำลังขึ้นเหมือนกันตัวนี้เราก็ต้อง ย้ายไปข้างนอกเหมือนกันแต่รออากาศอีกนิดนึงก่อน เนี่ย หันมาฝั่งนี้ ตัวนี้ก็เป็น ไอ้นั่นอะ แรดิช ดูดิเขาขึ้น แรดิชนี่ส่วนมากเราปลูกในกระถางนี่เราจะไม่ค่อยได้กิน ไม่ค่อยลงหัวให้เรา เนี่ยไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่าตัวนี้งามแล้วน่ะงามขึ้นงามแล้วแต่ไม่รู้ว่า จะลงหัวหรือเปล่า ตัวนี้อีกอันนึง ตัวนี้เป็นฟักทองนะมีต้นเดียวโดดๆเลยนะฟักทองเนี่ย คือเพื่อนเขาให้ ลูกมาเนาะแล้วมันมีเม็ดเราก็เลยเก็บเม็ดเขาไว้ แล้วก็มากล้าแต่เรากล้าไป5 เม็ดนะ เราลง5 เม็ด ขึ้นแค่เม็ดเดียว เนี่ย ฟักทอง คือ ถ้าได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็แล้วไปประมาณนี้เพราะว่ามีต้นเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นผักโหมฝรั่ง เนี่ย ปลูกพอได้เก็บกินก่อนในกรีนเฮ้าส์ เดี๋ยวให้อากาศอุ่นขึ้นมาก็จะปลูกข้างนอกเพิ่ม แต่ปลูกข้างในนี่คือให้มันได้กินก่อนข้างนอก พอข้างในได้กิน ข้างนอกก็เริ่มขึ้นอะไรประมาณนั้น พอให้มันต่อกันได้ นี่เลยจ้ะ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นแครอทเหมือนกัน แครอทนะปลูกสองกระถางเนาะข้างในเนี่ย เพราะว่าถ้าข้างนอกปลูกข้างนอกได้ ข้างในก็ขอให้ได้กิน เก็บกินอะไรประมาณนี้รอข้างนอกต่อไป เนี่ย มีแค่นี้แหละค่ะ อยู่ฝั่งนี้เนาะ อยู่ฝั่งนี้มีแค่นี้ นี่เลย เนี่ย ประมาณนี้ แต่ไอ้หน่อไม้ฝรั่งคือเขาอยู่ตรงนั้นเลย ไม่เอาออก ให้เขาอยู่อย่างนั้นเลย นี่เลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ทิพย์จ้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย